มาเล่นเซิร์ฟผมคุณคิวกันนะครับ เป็นเซิร์ฟเอ่อ Jungle Tower นะฮะ โอเค
ไม่น่าจะใช่
เซิร์ฟคุณอยู่ไหนเนี่ย
โอ้โห สำหรับ วี ไอ พี เท่านั้นที่จะเปิดอันนี้ได้
โอ้ย โอเคเข้าแล้ว
อูเตอร์อู
อู้สั่นสะเทือนเร็วเร็วริเร็วริแรบรู้ โอเคกลับละ
มาเล่นมินิเกมกัน
โหเซิร์ฟเปลี่ยนไปเยอะมากเลย คุณเป็นโหมดอะไรเนี่ย
โหมดธรรมดานี่แหละ
อ้าว
มินิเกมอยู่ตรงนี้
คุณไม่มี ผมไม่มีอะไรเลย พูดจริง
ตรงนี้มันมีกล่อง
โอเคครับคุณ โอ้โห ข้างล่างนี่ต้องเป็นอะไรแน่ๆเลย
เป็นลาวา
เอ๊ะจะไปจากไหนล่ะ
โอเค
เดี๋ยวผมไปเอาบล็อกดินมา
เฮ้ย มา
โอเคเดี๋ยวทำไมมันเล็กจังฟะเนี่ย
แค่ไม่เป็นไร
มามามา
อุ้ยรอบแล้วเหรอก็ไม่บอก มามานี่นี่ตัดหน้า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 ตัด
ชนะ หนึ่งศูนย์ เอาแล้วชุดเกราะคุณล่ะ
พังแน่
เฮ้ย ไม่
ไม่เป็นไรล่ะ
แล้วบล็อกสโนจะเอามาปิดยังไงเนี่ย
เดี๋ยวผมจะมาแก้เซิร์ฟเอง
โอเค
โอ้โห
อะไร ผมไม่ ผมไม่เห็นคุณนะ ผีหลอกเปิด เปิดประทุน
มา มาเข้ามา มาเล่น
ผมไม่เห็นคุณ
ไม่เป็นไรเล่นเลย
เดี๋ยวผมขออันนั้นก่อน
ผมขออะไร
ตาย โอ้ เดี๋ยวผมจะตกลาวา
ไม่ต้องตาย ไม่ต้องตายมานี่
ผมไม่เห็นคุณ
โอเค ผมอยู่ในนี้
ผมไม่เห็นคุณ
มาเล่นเลยไม่เป็นไร ได้ทำไม อันนี้มันก็เสียเปล่าเลย
มีตั้งหกสิบสี่อัน
โอ้โห
อันนี้เป็นลานประลองใช่ไหม
แล้วจะเอามาใหม่ยังไงล่ะพวก
อันนี้อะไรเนี่ย ส สนามประลองฮะ โอ้โห ผมขอ เอ้ย ยัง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  ลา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 
อุ้ยลบตก
ตกลาวาอีกแล้วนี่
เห็นไหม โอ้โหติดบั๊กเหี้ยอะไรเนี่ย
คุณหาย ผมไม่เห็นคุณเลย
ผมติดบั๊ก ผมจะตาย
ได้แก ผมไม่เห็นคุณ เดี๋ยวผมออกเข้าใหม่นะ
เดี๋ยวผมจะปรับปรุงเซิร์ฟ
เดี๋ยวผมจะเข้ามายังไง
ขอไปปรับปรุงเซิร์ฟแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวคุณจะวามาหาผมสิ โอเคเข้า
โอ้โห
สั่นสะเทือน
รวดเร็วทันใจ
อ้าวทำไมคุณเปลี่ยนโหมดได้ ฮะ
เปลี่ยนง่ายๆ
เปลี่ยนยังไง
เปลี่ยนยังไง
ก็แค่เข้าไปในรูปดินสออันนั้นนะ
อ้าวไม่ใช่
เดี๋ยวผมขอจะ เดี๋ยวผมขอขยายราง พี วี เอ้ย ขยายลานประลอง พี วี พี เถอะ
อือฮึ
บล็อกทองอยู่ไหน
ขยายให้สวยๆด้วย
โอ้โห มันจะขยายยังไงฟะเนี่ย มีแต่ดี
ถ้าเซิร์ฟของนี้หมดแล้วหมดเลยนะครับ ไอเกียร์เอ้ย
อาบน้ำอยู่ อาบน้ำอยู่เฟย เห็นพัวไหม
เฮ้ย อ่ะ
เดี๋ยวทำให้มันกว้างขึ้นหน่อยสิ
จะสร้างของเล่นอะไรต่อดี
คุณมาช่วยสร้างนี้หน่อย เพราะว่ามันต้องลาวาวางลาวาข้างล่างด้วย นะจ๊ะ โอเค คุณมาช่วยสร้างหน่อยสิ
คุณบอกจะสร้างไม่ใช่เหรอ
มาช่วยกันหน่อย เพราะว่าต้องมีใคร โอ้โห ไอ้แกะน้อย
ต่อไปจะสร้างของเล่นอะไรดี จุด spawn monster ไม่ผ่านไปได้
ออกไปสิ โอเค
หลบได้เลยเนี่ย สร้างของเล่นหน่อย ทุกทีพี่ซอมบี้พีค บัดดี้เพื่อน
โอเคกว้างเท่านี้พอยัง มาช่วยดูหน่อยสิ
ห้ามไปตีซอมบี้พิกนะ
ทำไมเอ่ย โอ้โห นี่แน่
อย่าไปตี
<laughs> นี่แน่ มันออกมาบ่ได้ นะ อะแบตเตอรี่ใกล้หมดแล้ว ผมขอชาร์จก่อนนะจ๊ะ คุณจะไปตีให้มันตายนะ
ผมจะฆ่ามันใหม่ โอ้โหมันลุมผม
อันนี้เป็นพิตตี้หน้าร้านเย่ <laughs> โอเคก็กลับมาต่อระดับ
อ้าวไอ้ซอมบี้
อะเฮืออะเฮืออะแหะ เอาผู้ไปกินผู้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  โอ้ยมันลงมาข้างล่าง
หมายความว่าไง
มันลงมาข้างล่างเฟ้ย
ฝากจัดการที่มันลงไปด้วย
มันมาตั้งสี่ตัว โอเค ถึงเวลาใช้ไม้แข็งแล้วนะสิเราดิ จะจะจะ
โอ้โห โอ้ดอกทองด้วย ไอ้หมูแกมาเข้ามาใน
ข้างในนี้อ๋อ
สวนสัตว์ได้ไง
อะไรเรื่อยๆเนี่ยเนี่ยมันเปิดไม่ได้
บ้านไดมอนด์ห้ามห้ามขุดใคร
ข้างบนข้างบนนี้อาจจะเป็นรางวัลของ วี ไอ พี ก็ได้นะครับ ใช่ไหมครับคุณคิว
น่าจะใช่
รางวัลของ วี ไอ พี ทำไมไม่ให้เพชรเรา
เพชรดี วี ไอ พี ต้องอยู่ในนี้ต้องผ่านดงซอมบี้พิกห้าตัว
อ้าวแล้วจะทุบอันนี้ยังไงฟะ
ก็แค่ทุบ
มันเป็นบทเอออะไรไม่ใช่เหรอ
สำหรับคนที่ถูกเลือกผมจะให้เขาเอง
อ๋อ ต้องหาทางขึ้นไปแล้วก็ทุบข้างล่างใช่ไหม
ไม่ใช่
เดี๋ยวข้างล่างเดี๋ยวตรงนี้ผมจะโอ้ย
คนที่ถูกเลือกเท่านั้น คนที่โดน ผมเลือกเท่านั้น
เดี๋ยวผมจะ นี่ข้างในนี้ก็ต้องเป็นที่ให้ไปก็ต้องฆ่าซอมบี้พิกให้หมดแล้วก็ลงไปเอา
ไม่เอา
เอา
ซอมบี้มันก็ลงไปแล้วนะ
ก็เสกมาเฮ้อ
มัน
แต่ดาบเหล็กฆ่าซอมบี้
อย่า
ทำไมฆ่ายาก
ผมกำลังอัญเชิญ ซอมบี้พริกจิ๋ว
ไหน
อยู่บนหัว
จิ๋วไม่เข้าเรื่อง
จิ๋วก็เรื่อง
นี่จิ๋วไม่เข้า
ของผมเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดเอ็ดจุดศูนย์ ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดศูนย์ ภาคเก้าหรือสิบก็ได้อะ โอเค
อี จะวางเพิ่มทำไมเนี่ย
ก็จะวางเพิ่มไง
เดี๋ยวขอฆ่าให้หมดก่อนจะเพิ่งวาง
เอาไปแดก
โอ้ยอุดข้างล่างไว้คนที่
อย่า
คนที่คนที่ผมเลือกเท่านั้น
ต้องเอาบล็อก บล็อกที่แข็งที่สุดในเออ Minecraft นะฮะ
งั้น
เนี่ย
เอาไปทำไม
นี่ คุณต้องมี pickaxe เหล็กก่อนนะ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ pickaxe diamond นะ
อันนั้นใช่ไหมล่ะอือหือ
เป็นความคิดของคุณบาบาบา
ห้ามโดของไปหมด
โอเค คนที่ถูกเลือกสามารถเอาได้แค่กล่องเดียว
ไปโด
เดี๋ยวผมขออัญเชิญโอ้
เดี๋ยวผมออกก่อนนะ
ย อะ ทำไมอะ
แบตเหลือน้อย
เล่นแต่ชาร์จ
แบตมันก็จะ ต้องทันสิ เย่ทัน ก็
ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ